เลือดตอนที่14 พิษยาเสน่ห์นี่โหดร้ายมาก และไม่สามารถขจัดพิษได้ภายในวันเดียว หากไม่สามารถผสมหยินและหยางได้ล่ะก็ บางทีเส้นเลือดอาจจะแตกได้ พิษนี้เจ้ารักษาได้แน่รึ แน่นอน วิธีแก้พิษมีสองวิธี วิธีแรกสบายมาก อีกวิธีจะเจ็บปวด เจ้าจะเลือกวิธีไหนล่ะ วิธีที่สบายรึ หรือว่านางจะให้ข้ากับนาง หรือว่านางไม่สนใจเรื่องเช่นนี้เลยรึ สตรีนางนี้ ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกโกรธนะ นางเป็นสตรีแบบไหนกันแน่ ช่างเข้าใจยากจริงๆ หากเลือกวิธีที่สบาย เจ้าก็เดินออกไปเลี้ยวซ้ายตรงไปอีกไม่กี่ร้อยก้าว เจ้าก็จะเจอหอนางโลม ที่นั่นคงมีหญิงสาวที่เต็มใจรับใช้เจ้า รักษาพิษเสร็จแล้วค่อยมาหาข้าก็ยังไม่สายเกินไป ที่แท้ผู้หญิงคนนี้ก็ให้ข้าไปหาผู้หญิงที่หอนางโลม ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเลือกวิธีที่เจ็บปวด เลือกวิธีที่เจ็บปวดหรือ เจ้าแน่ใจหรือ เป็นวิธีที่เจ็บปวดมากเลยนะ สตรีนางนี้คิดอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้พยายามส่งข้าออกไปให้ผู้หญิงคนอื่น ลงมือเถอะ ฮ่าย บอกแล้วไม่ฟัง เช่นนั้นเจ้าก็เข้าไปอีกรอบ ดูเหมือนว่าวันนี้ข้าคงต้องอยู่ในอ่างนี้สินะ ลงมือเถอะ เพราะว่าเจ้าเลือกวิธีที่เจ็บปวด เช่นนั้นเจ้าก็ต้องแช่ในน้ำเย็นนี้ทั้งคืนเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายของเจ้าให้ต่ำที่สุด จากนั้นข้าจะขจัดพิษให้โดยการฝังเข็มแต่ว่านะ ข้าไม่มีเข็มเงิน เข็มเย็บผ้าไปก่อนละกัน ทำได้แค่ใช้เข็มปักของสาวใช้เท่านั้น จบตอนที่14หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน โอเคจบ